สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะทางช่องพระบ้านบายหนูสุค่ะ มาใน EP ที่ 378 นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามทางช่องกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้นะคะ ทุกคลิปกันเลยนะคะ ราคานะคะทางช่องพระบ้านบายหนูสุราคาเริ่มต้นองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะ ราคาเริ่มต้นองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 ค่ะ จัดส่งฟรีกันทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะ วันนี้นะคะ EP ที่ 378 นะคะ EP นี้นะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรายการแรกรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการแรกนะคะ ขออนุญาตปรับคลิปนะคะอ่ะ รายการแรกนะคะ รายการที่ 1 นี้ค่ะ เป็นงบน้ำอ้อยเนื้อดินนะคะ องค์นี้ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นงบน้ำอ้อยเนื้อดินนะคะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนื้อดินนะคะ จะแห้งๆเก่าๆเม็ดแร่มวลสารชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 1 นะคะ 300 บาท นานๆจะเจอสักทีหนึ่งนะคะ งบน้ำอ้อยเนื้อดิน 300 บาทค่ะ รายการที่ 1 สวยเดิมเลยนะคะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 1 ค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 2 เป็นเหรียญหลวงพ่อสมหวังนะคะ เหรียญนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสมหวังเนื้อทองแดงรมดำค่ะ ตัวเหรียญนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง เหรียญเหมือนเหรียญทรงหยดน้ำนะคะ เป็นเหรียญทรงหยดน้ำแบบนี้เลย เหรียญหลวงพ่อสมหวังนะคะ สวยๆ เนื้อทองแดงรมดำค่ะ รายการที่ 2 300 บาทนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ แอดไลน์เข้ามาชมกันได้เลยค่ะ ชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ นะคะ หรือสายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะ ที่ 0834374753 นะคะ 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะพี่ขา รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสมหวังเนื้อทองแดงรมดำค่ะ เหรียญสวยหน้าสวยนะคะ 300 บาทรายการที่ 2 รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 3 เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ เก่าๆแบบนี้เลย ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ คราบกุคราบเก่ายังชัดเจนอยู่เลยนะคะ องค์นี้รายการที่3 300 บาทค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่3 300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่4เป็นเหรียญพระพุทธชินราช เนื้อทองแดงรมดำเก่าแบบนี้เลยนะคะ เหรียญพระพุทธชินราชนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย นะคะ สวยเดิมค่ะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง เนี่ยนะคะ ตัวเหรียญสวยนะคะ สภาพดี 300 บาทเท่านั้นนะคะ รายการที่4เหรียญนี้นะคะ รายการที่4 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่5รายการที่5นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมรุ่นเจริญพรบ้า รุ่นเจริญพรล่างนะคะ เนื้อทองแดงรมดำสภาพสวย สภาพเก่าเก็บค่ะ ตัวเหรียญนะคะ จะเป็นปี 2517เนี่ยนะคะ ตัวเหรียญนะคะ เป็นปี 2517 สวยๆเลยค่ะ เส้นนะคะ มีเส้นเหรียญเห็นชัดเจนแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เส้นเหรียญนะคะ เห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ โค้ดสวยนะคะ โค้ดสวย สภาพดีเลยค่ะ สภาพดี นี่นะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ สวยเดิมสภาพดีแบบนี้เลย 300 บาทค่ะ รายการที่5รายการต่อไปนะคะ รายการที่6เป็นพระสมเด็จเนื้อผงม้วนๆแบบนี้นะคะ เขาเรียกพิมพ์อะไรก็ไม่ทราบนะ แต่ว่าเป็นเนื้อผงม้วนๆแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ พระสมเด็จนะคะ ม้วนๆเป็นเนื้อผงมาแบบนี้เลย เก่าเลยนะคะ องค์นี้ รายการที่6ค่ะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่6รายการต่อไปนะคะ รายการที่7ค่ะ รายการที่7นี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ องค์นี้ เหรียญหล่อหลวงพ่อไปเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นการหล่อโบราณแบบนี้ค่ะ สวยเดิมสภาพดีนะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อไป 300 บาทเท่านั้นนะคะ รายการที่7 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่8รายการที่8นี้นะคะ เป็นพระสามขาไม่ทราบกุนะคะ ไม่ทราบกุ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลย นะคะ องค์นี้นำไปตั้งหน้ารถได้นะ เนี่ยนะคะ เก่าๆสวยๆนำไปตั้งหน้ารถได้นะคะ พระสามขานะคะ รายการนี้พระสามขารายการที่8ค่ะ300บาทนะคะ องค์ใหญ่นะคะพี่ขานำไปตั้งหน้ารถได้องค์ใหญ่นะคะ เดี๋ยวน้องจะให้ดูนะ เดี๋ยวน้องจะให้ดูจะเทียบกับเหรียญให้อ่ะใหญ่กว่าเหรียญ10นะคะ ใหญ่กว่าเหรียญ10เนี่ยนะคะ ใหญ่กว่าเหรียญ10 300บาทเท่านั้นค่ะ300บาทพระสามขานะคะ300บาทนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่9รายการที่9นี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ มีเม็ดแร่ติดมาด้วยนะ มีเม็ดแร่สีสวยเลยค่ะเนี่ยนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะ รายการที่9นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ มีเม็ดแร่นะคะ300บาทเท่านั้นค่ะ รายการที่9รายการต่อไปนะคะ รายการที่10ค่ะ เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุนะคะ พระสมเด็จไม่ทราบกุ เนื้อผงหนึบๆเนื้อผงเก่าๆแบบนี้เลย มวลสารชัดเจนค่ะ มวลสารเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยนะคะ เนี่ยนะ มวลสารเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยนะคะ องค์นี้ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ รายการที่10นี้300บาท เนี่ยนะคะ300บาทนะคะ รายการที่10รายการต่อไปค่ะ รายการที่11นะคะ รายการ11เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยเนื้อทองแดงรมดำค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะพี่ขาด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลย สวยสภาพเหรียญดีดูดีแบบนี้เลยค่ะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ เนี่ยนะ เส้นเหรียญค่ะ เส้นเหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่10 300บาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่11ค่ะ รายการ11เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่เนื้อสีเงินนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะ รายการที่12นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่เนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเห็นรอยจานยันชัดเจนเลยนะคะ องค์นี้เนี่ยนะคะ ด้านหลังเห็นรอยจานยันชัดเจนทั่วทั้งเหรียญเลยค่ะ เนี่ยนะคะ รอยจานยันชัดเจนสวยๆทั่วทั้งองค์เลยนะคะ เหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ เป็นเหรียญเนื้อสีเงินแบบนี้เลยเก่าๆค่ะ300บาทนะคะ รายการที่12รายการต่อไปค่ะ รายการที่13เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตาเนื้อผงลงรักปิดทองค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระปิดตาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เป็นการลงรักปิดทองแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นการลงรักปิดทองนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สวยเดิมนะคะ เนื้อผงแห้งๆ รายการที่ 13 300 บาทนะคะ รายการที่ 13 รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 14 ค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านเก่าๆแห้งๆค่ะ ไม่ทราบพิมพ์นะคะ ไม่ทราบพิมพ์ นี่นะคะ รู้แต่ว่าเป็นเนื้อว่านเก่าๆแห้งๆ เม็ดแร่ด้านหลังเห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ มีเม็ดแร่ด้านหลังนะคะ เห็นชัดเจนเลยค่ะ เนี่ยนะคะ สวยเดิมนะคะ รายการนี้รายการที่ 14 300 บาทค่ะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านรายการที่ 14 300 บาทนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 15 รายการที่ 15 นี้นะคะ เป็นพระเขาเรียกอะไรนะ พระพิฆเนศนะคะ เนื้อโลหะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 15 เป็นพระพิฆเนศนะคะ เนื้อโลหะมีน้ำหนัก ผิวแห้งๆ ผิวเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ ผิวแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย สวยเดิมนะคะ สภาพดีแบบนี้เลย รายการนี้รายการที่ 15 ค่ะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 15 พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามทางช่องกันไว้ค่ะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกนะคะ ราคาเริ่มต้นองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 ค่ะ จัดส่งฟรีกันทุกรายการเลยไม่บวกเพิ่มนะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะ ที่ 083 437 4753 083 437 4753 นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยค่ะ จะส่งฟรีทุกรายการกันเหมือนเดิมนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 15 300 บาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 16 ค่ะ รายการที่ 16 นี้นะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ ปี 2469 เนื้อสีเงินนะคะ องค์นี้ นี่นะคะ เหรียญหลวงพ่อกันปี 2469 เนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อสีเงินเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีนะคะ สภาพเก่าเก็บขอบข้างสวยนะคะ เนี่ยนะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 16 ค่ะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 17 เป็นเหรียญพระพุทธชินราช เนื้อทองแดงรมดำค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญพระพุทธชินราชนะคะ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพดีสภาพสวยนะคะ องค์นี้เหรียญพระพุทธชินราช ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างค่ะ ขอบข้างสวยนะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำรายการที่ 17 นะคะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 17 รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 18 รายการที่ 18 นี้นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเอม เนี่ยนะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเอมเก่าๆค่ะ สภาพใช้ เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเอมนะคะ รูปหล่อเก่าๆ สภาพใช้แบบนี้เลย สวยเดิมนะคะ สภาพใช้รายการที่ 18 ค่ะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 18 รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 19 เป็นพระนางพญาเนื้อดินค่ะ เนี่ยนะคะ พระนางพญาเนื้อดินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ เนื้อดินนะคะ สวยเดิมสภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ องค์นี้ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 19 300 บาท นี่นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ พระนางพญาเนื้อดินนะคะ แห้งๆแบบนี้เลย ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 19 รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 20 เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เนี่ยนะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เก่าๆแบบนี้เลย คราบกุคราบเก่าชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้ สภาพดี สภาพสวยนะคะ เนี่ยนะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน รายการที่ 20 นี้นะคะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 20 รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 21 รายการที่ 21 นะคะ เป็นเหรียญโภคทรัพย์ค่ะ เป็นเหรียญโภคทรัพย์เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญโภคทรัพย์นะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวยนะคะ เหรียญเก่านะคะ มีโค้ดรายการที่ 21 นะคะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 21 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 22 เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินท่าวัดท่ามะไฟนะคะ องค์นี้เนี่ยนะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สวยเดิมนะคะ ผิวแห้งๆ รายการที่ 22 300 บาทค่ะ รายการที่ 22 พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้ค่ะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูก ราคาไปต่อกันได้ทุกคลิปทุก EP กันเลยนะคะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะที่ 083 437 4753 083 437 4753 นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลย จะส่งฟรีทุกรายการกันเหมือนเดิมนะคะ ราคานะคะ เริ่มต้นองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 ค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 22 300 บาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 23 ค่ะ เป็นพระเนื้อผงของหลวงปู่มหาศิลานะคะ เนี่ยนะ พระเนื้อผงนะคะของหลวงปู่มหาศิลารุ่นที่ 1 ค่ะ ดวงเศรษฐีรุ่นที่ 1 นะคะ ของหลวงปู่มหาศิลา เนื้อผงแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพแบบดีเลยนะคะ องค์นี้ รายการนี้เป็นรายการที่ 23 ค่ะ 300 บาท มีโค้ดมีตัวเลขนะคะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 23 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 24 เป็นเหรียญหล่อโบราณเหรียญหล่อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ทราบนะคะ ไม่ทราบว่าคือเหรียญอะไรนะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างเลยนะคะ องค์นี้ เนื้อผิวค่ะ เนื้อผิวเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ เก่าๆแห้งๆค่ะ สภาพเคยใช้ รายการที่ 24 นี้ 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 25 รายการที่ 25 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขเนื้อสีเงินค่ะ ปี 2466 สภาพเหรียญสวย สภาพเหรียญเก่า เส้นเหรียญสวยนะคะ องค์นี้เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่สุขค่ะ เนื้อสีเงินเก่าๆสวยๆสภาพดีแบบนี้นะคะ เหรียญหลวงปู่สุข เป็นเหรียญสีเงินปี 2466 นะคะ วัดปากคลองมะขามเฒ่า สวยเดิมสภาพดีแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 25 300 บาทค่ะ รายการที่ 25 300 บาทนะคะ รายการที่ 25 ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 26 รายการที่ 26 นี้นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักค่ะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะ ด้านหลังมียันแบบนี้ค่ะ ด้านหลังไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ทรงสี่เหลี่ยมใหญ่ๆแบบนี้เลย สวยเดิมเดี๋ยวน้องเทียบเหรียญให้ดูนะ คือ องค์ใหญ่กว่าเหรียญ10นะคะ องค์ใหญ่กว่าเหรียญ10นะคะ องค์นี้ เนี่ยนะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่26ค่ะ300บาท เนี่ยนะคะ300บาทนะคะ รายการที่26รายการต่อไปค่ะ รายการที่27รายการที่27นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จวัดเกตชโยนะคะ พระสมเด็จวัดเกตชโยเนื้อผงเก่าๆเนื้อหนึบๆมวลสารแน่นนะคะ มวลสารแน่นเนื้อเห็นชัดเจนแบบนี้เลย นะคะ ไม่ทราบพิมพ์นะคะ รู้แต่ว่าเป็นวัดเกตนะคะใช่ไหม เนี่ยนะสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เนื้อหนึบๆเก่าๆรายการที่27 300บาทนะคะ รายการที่27ค่ะ300บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่28รายการที่28นี้นะคะ เป็นพระกิ่ง ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ พระกิ่งไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เก่าๆสวยๆเนื้อผิวแห้งๆค่ะ สภาพดี ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ รายการที่28 300บาทค่ะ รายการที่28 300บาทนะคะ รายการที่28ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการเซตแล้วนะคะพี่ขารายการเซตนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเซตที่1กันนะ อ่ะ เซตที่1นะคะ เซตที่1องค์ละ500บาท เนี่ยนะคะ รายการเซตที่1นะคะ องค์ละ500บาทนะคะ เนี่ยนะ500อ่ะเดี๋ยวเริ่มจากนะคะ เริ่มจากเป็นพระบูชาขนาดเล็กนะคะ นี่นะคะ พระบูชาขนาดเล็กเนื้อโลหะสีทองสีสวยแบบนี้เลย นะคะ พระบูชาขนาดเล็กนะคะ เป็นเนื้อโลหะสีทองแบบนี้เลย สภาพดีสภาพสวย นะคะ สภาพดีสภาพสวย องค์นี้นะคะพี่ขาองค์นี้นะ องค์ใหญ่องค์ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะใต้ฐาน องค์นี้นะคะใหญ่กว่าเหรียญ10มากเลยนะคะ องค์นี้เป็นพระบูชาขนาดเล็กนำไปตั้งหน้ารถได้นะคะ500บาทนะคะ องค์นี้500บาท รายการต่อไปค่ะ รายการต่อไป เป็นพระสมเด็จค่ะ พระสมเด็จเนื้อแห้งแบบนี้เลย นะคะ พระสมเด็จนะคะ เนื้อแห้งผิวแห้งแบบนี้เลย สภาพดี สภาพสวยนะคะ เนี่ยนะ สภาพดีสภาพสวย เนื้อผงแห้งๆเก่าๆนะคะ รายการนี้500บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไป เป็นพระพิฆเนศนะคะ เนื้อสีทองค่ะ เป็นเนื้อโลหะสีทองสวยแบบนี้เลย ทองสุกทองสว่างแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้ พระพิฆเนศนะคะ เป็นเนื้อโลหะสีทองสีสวยสภาพดีแบบนี้ 500 บาทค่ะ 500 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะของเซตที่1นะ องค์นี้ค่ะเขาเรียกพระอะไรก็ไม่ทราบเป็นพระบูชาขนาดเล็ก นะคะ ขึ้นพลายเงินทั่วทั้งองค์เลยค่ะองค์นี้ เนี่ยนะ ขึ้นพลายเงินสวยๆทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยค่ะ เขาเรียกพระอะไรก็ไม่รู้นะ รู้แต่ว่าเป็นพระบูชาขนาดเล็กนะคะ500 บาทนะคะ500 บาท เซตที่1นะคะ องค์ละ500 บาท รายการต่อไปค่ะเป็นเซตที่2เซตที่2นี้นะคะ เซตที่2องค์ละ800 บาทเนี่ยนะคะ องค์ละ800 บาทค่ะ นะคะ เริ่มจาก ตะกรุดนะคะ ตะกรุดหลวงปู่สุข เนี่ยนะคะ ตะกรุดหลวงปู่สุขลงรักถักเชือกลงรักแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย นะคะ ลงรักแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย หัวท้ายสวยๆนะคะ รายการนี้800 บาทนะคะ800 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการต่อไปเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อขันเงิน เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินเป็นเนื้อขันเงินนะคะ องค์นี้สวยเดิมค่ะ สภาพเก่าเก็บ เนี่ยนะคะ เนื้อขันเงินนะคะ สวยๆเดิมๆค่ะ สภาพเก่าเก็บ800 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะ พิมพ์ตัดชิดเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังเห็นรอยจานสวยๆชัดเจนดูดีแบบนี้ค่ะ ด้านหลังด้านข้างนะคะ สวยเดิมนะคะ800 บาทนะคะ800 บาท เนี่ยนะคะ800 บาทรอยจานชัดเจนเลย รายการต่อไปค่ะ รายการต่อไป เป็นพระปิดตากรมหลวงนะคะ องค์นี้ พระปิดตากรมหลวงนะคะ เก่าๆสวยๆปิดทองเดิมๆเลยค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้800 บาทนะคะ800 บาท เนี่ยนะคะ รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปของเซตที่2นะ เซตที่2นะคะ เป็นพระ หลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดเก่าๆแบบนี้เลย มีคราบเบ้านะคะ ติดเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ ด้านหลัง สวยเดิมนะคะ เนื้อผิวแห้งๆ 800 บาทค่ะ รายการเซตที่2นะคะ องค์ละ800 บาทเนี่ยนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการเซตที่3เซตสุดท้ายแล้ว เซตที่3นะคะ องค์ละ 2,000 บาท เริ่มจากพระไพลีเนื้อเงินนะคะ องค์นี้จะเป็นพระไพลีค่ะ เนื้อเงินลงยา ตัวเหรียญนะคะ เป็นเนื้อเงินลงยา ด้านหลังเป็นตัวหนังสือปี 2495 นะคะ สวยเดิมแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมเงินสวยๆหนาๆนะคะ รายการนี้ 2,000 บาทค่ะ 2,000 บาท รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปเป็นพระลีลาเม็ดขนุนค่ะ พระลีลาเม็ดขนุนนะคะ เม็ดแร่ดอกมะขามเห็นชัดเจนแบบนี้เลย สวยเดิมนะคะ เนื้อดินแห้งๆเก่าๆ มาพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆ 2,000 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมรุ่นเจริญพรล่างปี 2417 ค่ะ ขอโทษทีค่ะ ปี 2517 นะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมรุ่นเจริญพรล่างมีโค้ด สวยเดิมค่ะ กระไหล่ทองเก่า กระไหล่ทองเดิมแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆสีสวยแบบนี้พร้อมนำขึ้นคอได้เลยค่ะ 2,000 บาท 2,000 บาทนะคะ รายการนี้เป็นรายการสุดท้ายแล้วนะคะ 2,000 บาท จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้หรือสายด่วนได้เลยนะคะ ที่ 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านทั้งลูกค้าเก่านะคะ แล้วก็ลูกค้าใหม่ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันเลย ขอบคุณมากจริงๆเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ